ลูกค้าพร้อมนะ ตัวแรกเดี๋ยวพลอยจะเริ่มเลยเป็นเดทแพนด้า K111 ก่อนนะคะเปิดแพนด้า111 ให้ก่อนลูกค้า เดทชีฟองแฟชั่น จริงๆตัวนี้ไลฟ์เมื่อกี้โชว์ไปแล้วแม่ไลฟ์หลุดจะได้มากเสียดายมากนะคะ งานเป็นงานผ้าชีฟองล้วนๆเลย สั้นยาวก็แล้วแต่นะลูกค้านะคละกันไปนะคะ มีทั้งแนวแบบวัยรุ่นแซบแซบหวานหวานเรียบร้อยทุกอย่างเลย ผ้าชีฟองทั้งหมดเลยนะลูกค้านะ ผ้าชีฟองทั้งหมดเลยแต่จริงๆรุ่นเนี้ยจะออกเน้นยาวด้วยซ้ำออกเน้นยาวเน้นยาวตัวนี้น่ารัก ตัวนี้สวย อ๋อ เป็น feel แบบเหมือนงานใน IG ที่ขายกันตัวละ700-800ลูกค้า สวยนะ สวยนะ รุ่นนี้ขายออนไลน์ก็ได้หรือว่าลงตลาดก็ได้จากอุ้ยต้องยืนและยาว ชุดนี้ยาวมาก ตัวนี้ป้ายแพนด้านะลูกค้านะ ป้ายแพนด้า K111 ใครหาเดทเกรดแบบสวยๆแฟชั่นนะคะ หาเดทเกรดสวยๆแฟชั่นนี่ลูกค้า smock หลัง สายเดี่ยวป้ายคิงเปิดจองอีกทีวันไหนตอนนี้ยังไม่มีกำหนดเลยแม่ป้ายคิงนะคะป้ายคิงแอบ มาช้านิดนึงอ่ะยังไม่มีกำหนดเลยแต่ว่าเดี๋ยว รอติดตามอีกทีนึงนะคะ รอติดตามอีกทีนึงแต่ว่าน่าจะรัวๆเลยช่วงประมาณแน่นอนอ่ะ เดือนหน้าเลย <laughs> แน่นอนแน่นอนอ่ะ เป็นช่วงเดือนหน้าเลยค่ะคุณพี่รอติดตามได้เลยสวยมาก อันนี้ feel ลงเลเดินเดินหาดเดินหาด ลงเลริมหาด ไอ้หนูค่ะช่วยน้องคัดให้หน่อย นะคะ ช่วยน้องเอาใส่ไม้หน่อย นะคะ เอาวัยรุ่นวัยรุ่นใส่ให้ลูกค้าดูได้เลยนะนี่ ลูกค้าสไตล์เกาหลี สไตล์เกาหลีจริง ๆ ไม่ต้องเปิดกระสอบเกาหลีนะแม่เปิดกระสอบแฟชั่นได้หมดเลยนะคะเปิดกระสอบแฟชั่นได้หมดเลยจริง ๆ งานจีนเนี่ยจะออกจริตแบบว่าถูกใจบ้านเราด้วยนะ เพราะว่ามันออกแฟชั่นเยอะ ออกแฟชั่นเยอะ ออกแฟชั่นเยอะ นี่แขนยาว เยอะมากลูกค้า ตัวยาวแขนสั้นอ๋อสายเดี่ยวคือออกหลายแนวหลายแบบมาก ลูกค้าค่ะ 45 กิโลประมาณ100บวกลบ100จริงๆ ถึง120แล้วแต่กระสอบนะ แล้วแต่กระสอบว่าจะได้ตัวสั้นตัวยาวเยอะราคามาแถวน้องเขาแจ้งไว้แล้วเนาะราคาตัวนี้ 6,900 บาทลูกค้า 6,900 6,900 ใครเอาลูกรีวิวมีส่วนลดให้ 300 นะคะ มีส่วนลดให้ 300 บาทแม่แม่ขาเหลือ 6,600 บาท พิมพ์จอจาน 01 ตัวนี้จะมีแค่ 1 ลูกรีวิวแล้วก็ 1 ลูกใหม่นะคะ ใครอยากเบิ้ลคู่เลย 2 ลูกนะคะ ใครอยากเบิ้ลคู่เลย 2 ลูกลูกค้าขา สามารถรับมาทั้งคู่ได้เลยนะ สามารถรับมาทั้งคู่ได้เลยนะลูกค้านะจอจาน01จะเป็นลูกรีวิวที่พลอยโชว์ค่ะใครไม่อยากลุ้นเอาลูกรีวิวได้เลยนะคะใครไม่อยากลุ้นเอาลูกรีวิวได้เลยค่ะลูกค้านี่น่ารักสไตล์แบบ แฟชั่นใส่ทำงานใส่เที่ยวได้เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆลูกค้าอันนี้ลูกเล็กโชว์ได้ทุกตัวเลยนะคะงานลูกเล็กดูได้ทุกตัวเลยลูกค้านี่ สไตล์นี้สไตล์คาเฟ่สไตล์เกาหลีไหมสไตล์เกาหลีเลยแบบนี้ใครที่ไม่ชอบติดเดทแบบเดทอยู่บ้านอ่ะลูกค้าเล่นเป็นแนวพวกเดทชีฟองเลยนะคะแนวเดทชีฟองแนวเดทประมาณนี้เดทแฟชั่นอันนี้จะเป็นสายแบบสายเขาจะยาวนิดนึงเขาจะเป็นงานสานหลังนะลูกค้ารัดรูปได้อีกนะคะพิมพ์จอจาน01เลยค่ะพิมพ์จอจาน01เลยลูกค้านะคะมีเสื้อเชิ้ตทำงานไหมเสื้อเชิ้ตทำงานถ้าเป็นของผู้ชายมีหลายป้ายเลยพี่เสื้อเชิ้ตนะมีตั้งแต่ถ้าเอาเกรด B หน่อยถ้าแบบว่าเอาไปซักซ่อมได้เนาะ FJ6 ค่ะเริ่มที่ 4,900 บาทนะคะลูกค้าอ๋องาน100 กิโลของญี่ปุ่นนะหรือว่าอุ้ยน่ารักจังเลยนี่ข้างหน้าเขาอยู่ฝั่งนี้จ้ะนะคะ หรือว่าลูกค้าจ๋าจะเล่นเป็นแนวแบบเกรด A หน่อยขยับไปนิดนึง FJ1 KWE 105 ได้ค่ะโกด205โกด204อะไรประมาณเนี้ยเล่นได้เลยเล่นได้เลยของป้ายโกดก็สวยนะป้ายโกดเริ่มที่ 7,000 7,000 7,900ไหม 7,900 หรือ 7,500 นี่แหละพี่จ๋าแต่ว่างานลูกใหญ่อ่ะจะตกอยู่ประมาณ 400-500 ตัวเลยนะเยอะมากๆนะคะหรือจะเอา45 กิโลก็มีเหมือนกัน45 กิโลของอเมริกาจ้ะ ป้ายหมีนี่แหละมีแบบแขนสั้นล้วนกับแขนยาวล้วนนะแล้วแต่ลูกราคาจะอยู่ประมาณ 3,300 ประมาณนี้ค่ะแม่ๆราคาประมาณนี้เลยค่ะพี่ ราคานะราคาประมาณนี้เลยนะคะคุณพี่จ๋าราคาประมาณนี้เลยลูกค้าชอบแบบไหนทัก inbox หาน้องแอดมินขอดูรีวิวได้เลยนะคะแต่ถ้าเป็นงานสไตล์ผู้หญิงอะพี่ใส่ทำงานใช่ปะใส่ทำงานของผู้หญิงนะน้องแนะนำเป็นพวกแนวเสื้อแฟชั่น cotton เลยนะคะแนวเสื้อแฟชั่น cotton เลยลูกค้า YC KR อย่างเงี้ยนะฟ้าดึงข้างบนเลยลูกนะคะ YC KR อย่างเงี้ยนะคะลูกค้าขาสามารถเล่นเป็นพวก015ได้นะคะเล่นเป็นพวกรหัส015ได้เลย ใหม่ไม่ใหม่แม่ดูป้ายยังห้อยบางตัวคือกันขโมยยังอยู่ครบ กันขโมยยังอยู่ครบตัวนี้จะเน้นที่ผ้าชีฟองนะลูกค้าผ้าผิวๆนิ่มๆคือรีดไอน้ำแล้ว ใส่ ไม้แขวนได้เลย นะคะอ่ะตัวนี้สีดำค่ะของซาร่าค่ะลูกค้าของซาร่าจ้ะนะคะของซาร่าค่ะลูกค้า นี่ ต่อด้วยสีส้มเนี่ยงานชีฟองจะเน้นสีสดๆแบบนี้เลยนะลูกค้านะงานชีฟองจะเน้นที่สีสดเลยลายดงลายดอกคือสไตล์สาวออฟฟิศใส่ทำงานอย่างเงี้ยได้สาวคาเฟ่ได้เหมือนกันนะคะลูกค้าคลาสั้นขายาวเลยแต่รุ่นนี้ก็เน้นหลักๆไปที่ตัวยาวนี่แหละลูกค้าเน้นหลักๆไปที่ตัวยาวเลยนะลูกค้านะอุ้ยอันนี้สีขาวสวยมาก feel แบบใส่ออกงานได้เลยเพราะว่าสวยนะคะ feel ใส่ออกงานได้เหมือนกันค่ะลูกค้าค่ะ45 กิโลนะปกติตัวเนี้ยถ้าเป็นลูกใหญ่จะอยู่ประมาณ13,500 14,500 ลูกค้าราคาจะวิ่งวิ่งอยู่ประมาณนี้วันนี้เอามาเป็นแพ็กเกจ45 โลนะคะให้ลูกค้าที่แบบว่าโอ้ลูกใหญ่เยอะไปเนาะลูกใหญ่คือแบบว่า มันเยอะเกินเอาลูกเล็กขายง่ายหมดไวนะคะ45 กิโลวันนี้แพนด้า111นี่เดี๋ยวมีจริงๆอยากจะเปิดตัว111วินเทจให้ดูด้วยเผื่อใครเป็นสาวกงานวินเทจเนี่ยน่ารักมาก S M L XL ค่ะคลาสไซส์เลย นะคะคลาสไซส์เลยลูกค้าไหมพรม LSS อ๋อยังไม่มีนะพี่นะยังไม่มีนะเดี๋ยวรอติดตามเป็นพวกไหมพรม 55L อ่ะช่วงประมาณ พฤษภาได้เลยค่ะช่วงประมาณพฤษภาติดตามได้เลยลูกค้านะคะ45กิโลเหมือนกัน 55L เนาะคุณพี่เนาะ 55L หรือจะเป็นพวกไหมพรม TSS ก็ได้ TSS ก็ได้นะโอ้ถ้าเป็นแบบแขนสั้นล้วนนะลูกค้าเล่นได้นะ YC 301 SS YC 301 SS แล้วก็ จะมีอีกรุ่นหนึ่งก็คือ อุ้ยอันนี้ข้างไหนข้างหน้าข้างหลังอีกรุ่นหนึ่งก็คือพวกไหมพรม 55L นะคะจะลุ้นแขนสั้นได้ลูกค้า ลุ้นแขนสั้นได้ จำนวนเยอะนะอันนี้ก็ตกประมาณ100 100 100นิดๆ100บวกลบค่ะลูกค้านะคะใครสนใจรับเดทลูกรีวิวนะพิมพ์จอจาน01ใครเอาลูกใหม่พิมพ์จอจาน02ได้เลยนะคะใครเอาลูกใหม่พิมพ์จอจาน02ได้เลยค่ะลูกค้ามีแค่2ลูกนะวันที่รีวิวมีแค่1ลูกรีวิวแล้วก็1ลูกใหม่ค่ะลูกค้าวิน่ารักอันนี้สไตล์แบบว่า หวาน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  Y2K Vintage อะไรแบบเขาเรียกว่าอะไร fairy เหรอ เรียกหมดเลยเรียกหมดทุกสไตล์เลยนะคะเน้นแฟชั่นเน้นผ้าเน้นทรงแฟชั่นนะคะลูกค้า ต้องเล่นพวกแนวนี้นะเดทชีฟอง เดทชีฟองเดท cotton ก็ได้อุ้ยจริงๆเดท cotton อ่ะหนูมีหลุดจองมาด้วยนะลูกค้าลูกหนึ่งไม่แน่ใจหมดหรือยังนะคะเดี๋ยวไปเช็คของให้ก่อนไปเช็คลูกจริงให้ก่อนเดท cotton ป้ายหมีใครชอบสีสีอ่ะลูกค้าช่วง summer เน้นใส่สีสีกันอะไรอย่างเงี้ยนะลูกค้าค่ะเดทชีฟองเลยผ้าพิมพ์ลายมันจะชัดนะสีมันจะสด สีไม่จืดเนี่ยลูกค้าลองดูก็ได้นะคะลายดงลายดอกสีพื้นอะไรอย่างเงี้ยก็จะออกแบบสีสดๆสวยๆเยอะเลยนะคะลูกค้า45กิโลนะคะ45กิโล45อุ้ยตัวนี้น่ารักจังเลยยังไงซิยังไงซินี่ลูกค้านี่เนี่ย feel สาวออฟฟิศเลย สาวออฟฟิศใส่ทำงานใส่เที่ยวคาเฟ่ได้นะคะลูกค้า45กิโล 6,900 บาท45โล 6,900 ลูกค้านี่ น่ารักไหม สวย สวยเลยสวยเลยนะคะ สวยเลยจ้ะแม่45กิโล มีเดทรุ่นอื่นเดี๋ยวมีเดทตัวเซลล์อีกนะลูกค้านะมีเดทตัวเซลล์อีกไม่แน่ใจว่า จะได้เปิดไหม <laughs> เพราะว่าวันนี้คนน้อยเหลือเกินลูกค้า วันนี้คนน้อยมากวันนี้คนน้อยมาก นะคะวันนี้คนน้อยวันนี้คนน้อยแอดพลอยลุยงานมาเยอะมากเลยไม่รู้จะได้เปิดครบหรือเปล่าอันนี้จะเป็นยังไงนี้อันนี้เป็นสายผูกบ่าแป๊บนึงนะ ผูกบ่าให้ก่อนนี่เขาเป็นสายผูกแบบผูกโบที่หัวไหล่ โปรโมชั่น1แถม1นะลูกค้า โปรโมชั่น1แถม1ถ้าใครที่ยังไม่ได้สั่งซื้อตัวไหนนะลูกค้านะจะหมดเขตภายในสิ้นเดือนเมษายนนี้แล้วนะคะโปร1แถม1ลูกค้าค่ะโปร1แถม1น่ารักเหมือนกันนะนี่เดสสวยมากโปร1แถม1หมดเขตสิ้นเดือนนี้นะลูกค้านะหมดเขตสิ้นเดือนนี้อีก10วัน1แถม1ยังมีอีกหลายรายการเลยลูกค้าไปทักขอดูรายการกับน้องแอดมินได้นะงาน1แถม1นี่ค้ารายการได้ด้วยลูกค้าจ๋าค้ารายการได้ด้วยกระสอบ YC กระสอบเหลืองใหม่ทีเมื่อไหร่ถ้าเป็น YC ออกมาอีกทีช่วงประมาณพฤษภาเลยค่ะพี่ช่วงพฤษภาเลยนะแต่ว่าพี่สนใจงานตัวไหนสอบถามกับน้องได้นะเผื่อยังมีสต็อกอยู่นะคะเผื่อแบบว่างานที่ถามยังมีสต็อกอยู่นะหุยลูกค้าสเวตเตอร์เกาหลีอย่างเงี้ย ก็ยังมีนะลูกค้าออเดอร์ได้คูลอตตอนแรกพลอยก็ว่าจะเอาคูลอตมาเปิดของ YC นะคะคูลอตของ YC ก็สวยอยากเอามาเปิดอยู่เดี๋ยวหาเวลาก่อนเดี๋ยวหาเวลาตัวนี้เดทนะคะลูกค้าขาป้ายแพนด้านะเดทแพนด้า111ค่ะเป็นงานชีฟองแฟชั่นนะคะเป็นงานชีฟองแฟชั่นลูกค้าเน้นดอกเน้นสีสวยเน้นสีสดสด นะคะผ้าชีฟองล้วนนะทั้งลูกเลยแม่ปกติชีฟองล้วนหรือว่า cotton ล้วนเขาจะมาราคาสูงมากๆนะคะมันจะไม่ติดพวกทรงแบบใส่ อยู่บ้านน่ะแม่ใส่ออกเที่ยวใส่ออกบ้านใส่ทำงานใส่ไปคาเฟ่อย่างเดียวเลย นะคะสีพื้นก็มีไม่ได้ออกแต่ลายดอกนะลูกค้านะสีพื้นโทนพื้นก็มีนะคะคละไปเลยหลายๆแบบหลายๆแบบหลายๆแบบหลายๆทรงปาดไหล่จ้ำเอวนะเน้นตัวยาวย้ำอีกรอบเน้นตัวยาวถ้าตัวยาวเนี่ยลูกค้าจะทำราคาได้ค่อนข้างเยอะ นะคะถ้าตัวยาวเนี่ยไปได้ตัวละ100ขึ้นอ่ะ150 100 150เนื้อออกปะเกรดขึ้นห้างก็คือเน้นทรงสวยวิ่งนี้ห่างปลาด้วยนะเดี๋ยวให้ดูงาน2ชั้นสวย ลูกค้า45กิโลนะ 6,900 บาทเอาลูกรีวิวหรือลูกใหม่ก็ได้ตัวนี้สวยเชียร์เลยนะคะเชียร์เลยค่ะว่าให้มีติดไป111นะตอนนี้มีแค่2ลูกนะลูกค้านะมีแค่2ลูกนะคะเดทแฟชั่นรุ่นนี้มีไม่เยอะใคร F ทันได้นะวันที่รีวิวนะ F ได้เลย นะคะเพราะว่าจะมาไม่เยอะแหละทุกๆล็อตตัวนี้จะมาค่อนข้างน้อยจะหายากนิดหนึ่งวินี้ปัดไหล่แต่ว่าอัดพีซยาวทุกตัวลูกค้า feel ตัวยาวทุกตัวเลย 6,900 ค่ะใครจะเอารีวิวพิมพ์รหัสอะไรนะจอจาน01นะคะจอจาน01นะลูกค้านะจอจาน01นะคะลูกค้าจอจาน01ค่ะลูกค้าค่ะนี่อัดพีซอีกแล้ว รีดไอน้ำแล้วคือยิงป้ายวัดไซส์อะไรเงี้ยขายได้เลยแม่ไม่ต้องไปเสียเวลาซักรีดแล้วนะจริงๆตัวเนี้ยสวยเลย S M L XL นะเดี๋ยวพลอยเทียบไซส์ให้พลอยดูกับพลอยให้ดูนี่ ลูกค้าคือสาวอวบนิดๆอ่ะ <laughs> อวบแบบอวบนิดๆนะก็ใส่ได้มีไซส์เหมือนกันมีไซส์เหมือนกันนะคะ เกาะอกสายเดี่ยวแขนสั้นแขนยาวแขนตุ๊กตาแขน feel เกาหลีมีหมดเลยลูกค้า นะคะออกคละกันไปเลยค่ะ ออกคละกันเลยลูกค้าออกคละกันเลย ลูกค้าค่ะ45กิโลมีใครรับไหมแม่จอจาน01หรือว่าดูรีวิวแล้วรีบตามไป F หลังบ้านเลยนะมีของแค่2ลูกเองมีของแค่2ลูกเท่านั้นเลยนะคะนี่น่ารักตอนนี้เดทก็ขายดีลูกค้าทักมาจะเอาเดทกันเยอะแนวเดทแฟชั่นแนวเดทแฟชั่นนะลูกค้า เดทแฟชั่นเขาว่าใส่เที่ยวใช่ไหมโอ้ summer เขาจะไปทะเลกันช่วงนี้จะฮิตงานประมาณนี้ นะคะเดทช่วงแบบว่ากึ่งหนาๆหน่อยจะยังแบบว่า สู้ตัวนี้ไม่ได้ นะยังสู้รุ่นพวกนี้ไม่ได้ลูกค้าวินี้อันนี้เป็นงาน2ชิ้นนะมีซับในด้วยชีฟองสวยนะลูกค้าปกตินะแต่ก่อนนี้มันเคยมีเป็นตัวไอ้นี่ชีฟองอีกแบบหนึ่งชีฟองเสื้อทูนิกอย่างเงี้ยค่ะลูกค้าอุ้ยตัวนั้นก็ขายดีพอขายดีแล้วไม่มาเลย พอขายดีแล้วไม่มีของมาเลยลูกค้าแนวเสื้อใช่ไหมแนวเสื้อแบบเสื้อทูนิกเสื้อชีฟอง C2 อย่างเงี้ยโอ้ย Y2K แนวนั้นนะวินเทจ Y2K ได้เลยอ่ะแต่ไม่มีของนะไม่มีของนะแม่นะอุ้ยอันนี้ก็น่ารักเป็น feel เจ้ายงเจ้าหญิง นะคะ45กิโลแพนด้า111ลูกค้า45กิโลแพนด้า111ค่ะนะคะเดทชีฟองนะเดทชีฟองราคา 6,900 บาท 6,900 บาทนะคะลูกค้าขา 6,900 บาท นี่ 6,900 บาทเห็นไหมเน้นทรงแฟชั่นเลยลูกค้าตกเฉลี่ยประมาณ100อ่ะถ้าตีถ้วนๆนะประมาณ100ต้นทุนประมาณ60กว่าบาทแม่จะขายกันขั้นต่ำอยู่ประมาณ150อ่ะ100ถึง150ขึ้นลูกค้าอันนี้พลอยหารแบบ100ตัวให้นะแต่จริงๆคือได้เกินนะคะได้เกินอยู่แล้วลูกค้า ได้เกินอยู่แล้วค่ะ แล้วเน้นตัวยาวด้วยตัวยาวนี่คือ150ยืนพื้นมาแน่นอนเปิดขาสั้นผ้าแพนด้าได้ไหมอ๋อไม่มีของแล้วพี่ขาสั้นขาสั้นมีตัวไหนวะขาสั้น มีรุ่นไหนอีกไหมลองนึกออกมาตอนนี้ขาสั้นที่มีนะพี่นะมันจะเป็นขาสั้นชายป้ายฟูจินะคะลูกค้ามีขาสั้นชายป้ายฟูจิอยากดูรีวิวไหมแม่เดี๋ยวหาเวลามาเปิดให้ของป้ายฟูจินะของป้ายฟูจิหรือแบบว่าเดี๋ยวรอล็อตหน้าเลยลูกค้ารอล็อตหน้าเลยเพราะว่าล็อตหน้าเนี่ยเดี๋ยวจะมีแบบว่าเปิดในไลฟ์นะลูกค้าเปิดให้ F กันในไลฟ์นะป้ายแพนด้ารอติดตามได้เลยอันนี้เขาใส่ยังไงล่ะเนี่ยเดี๋ยวหากลับไปคลิปก่อน กลับด้านก่อน45กิโลนะลูกค้าใครที่เพิ่งเข้ามานะคะ45กิโลป้ายแพนด้าตัวนี้เป็นงานเดรสเอ๊ะยังไงหาก่อนหาหัวก่อนโอ้ยเด็ก มี detail เยอะเหลือเกินนี่เขามีข้างในด้วยแป๊บนึงนะ ยังไม่มีแบบแบ่งนะลูกค้ายังไม่มีแบ่งแบบ10โล20โลนะที่นี่จะขายยกลูกเลยค่ะพี่ยกลูกเลยคุ้มมากอันนี้น่ารักเหมือนกันนะนี่โอ้ปาดซ้ายปาดขวาลูกค้าผ้าชีฟองนะคะ อ๋อผ้าชีฟองอ่ะลูกค้าจำนวนมันจะได้เยอะเหมือนกันนะเพราะว่าจริงๆผ้ามันเบามาก ผ้ามันเบามากๆเลยลูกค้า ประมาณตีให้อยู่ประมาณ100ถึง120ประมาณนี้อยากดูงานเสื้อยีนมีอะไรบ้างคะยีนบางใช่ไหมคะพี่ได้เดี๋ยวพลอยหามาให้เดี๋ยวพลอยหามาให้นะคะพี่นะเดี๋ยวมาเปิดให้ยีนบางตอนนี้อ๋ออุ้ยมีของแพนด้ามาใหม่ด้วยนะแต่หนูหาวันมาทำรีวิวให้ชมนะคะเพราะว่าของแพนด้ามาใหม่หลายตัวเลยพี่เบอร์มาล็อตใหม่อะนะคะสวยๆก็เยอะอเมริกาป้ายหมีก็เวลเวลเป็นช่วงพฤษภาหมดเลยลูกค้านะคะเป็นช่วงพฤษภาหมดเลยตอนนี้พยายามเคลียร์ที่รอแล้วเคลียร์ที่รอของเรียบร้อยแพนด้า YC คิง หมีนะคะป้ายแบร์เนาะป้ายแบร์ป้ายหมีเดี๋ยวก็จะมาอีกค่ะเตรียมเงินไว้เลยแม่ๆเตรียมตังรอเลย <laughs> เตรียมตังรอเลยนะใครจะเล็งจะจองแบบว่าอยากเหมารหัสไหนนะคะรอเลยส่วนใครที่อยากได้งานโปร1แถม1นะย้ำอีกรอบว่าหมดเขตสิ้นเดือนนี้ลูกค้าตุนได้ตุนนะคุ้มทุกตัวนะคะ1KWE 1212A อย่างเงี้ยโปร1แถม1ลูก905อย่างเงี้ยโปร1แถม1ลูกคุ้มมากลูกค้าใครที่ขายส่งยกกระสอบนะคะหรือว่าเป็นไอเดียก็ได้เป็นไอเดียว่าใครอยากจะเริ่มเอาไปทำแบบขายส่งเองนะขายส่งแบบ100ตัว20ตัวซื้อ1แถม1เอาไปทำได้เลยพี่จำนวนมันเยอะนะคะจำนวนแบบเยอะมากคุ้มมาก ลองดูลองดูลูกค้า อ่ะมาจนถึงช่วงท้ายแล้วตัวนี้เดรสนะคะลูกค้าค่ะรุ่นที่โชว์อยู่นะรุ่นที่โชว์อยู่นะลูกค้านะ Panda K111 เป็นเดรสชีฟองแฟชั่นนะคะของป้ายแพนด้าเดรสเขาจะมีหลายเกรดเนาะมีเกรดแบบรวมเดรสรวมผ้าใส่แบบอยู่บ้านปกติราคาก็จะถูกหน่อยเดรสที่คัดทรงเป็นทรงแฟชั่นขึ้นมานะคะแล้วก็เนี่ยอย่างเงี้ยแยกผ้าชีฟองแยกผ้าคอตตอนล้วนราคาจะอยู่ประมาณนี้เลยแต่ว่าการันตีว่ายกลูกไปนะพี่นะออกประมาณแบบในรีวิวอย่างเงี้ยสวยนะคะลูกค้าค่ะ45กิโล 6,900 บาทใครจะรับเดี๋ยวพิมพ์ย้อนหลังมาก็ได้จอจาน01เนาะหรือว่าไป F กันหลังบ้านก็ได้จ้ะสวยไหมสวยไหมอ่ะเดี๋ยวโชว์ในราวให้ดูนิดนึงเผื่อใครมาดูย้อนหลังแล้วอยากได้ นะคะยั่วยั่วน้ำลายก่อนเดทสวยนี่พลอยเทียบกับไซส์พลอยดูนะว่ามันคลาสไซส์เลยลูกค้าจะคัดเป็นแนวแบบเนี่ยกึ่งกึ่ง minimal minimal ก็ได้นะ clean clean ปะ clean clean ขาวๆอุ้ยตัวนี้สวยด้วยนะเป็นงานปักด้วยพลอยซูมให้ดูงานปักด้วยลูกค้า texture ผ้าสวยทุกตัวค่ะเกรดนี้นะคะเกรดนี้งานสวยทุกตัวแนวดอกวินเทจดอกน่ารักน่ารักสไตล์คาเฟ่ได้นะวัยรุ่นวัยรุ่นนิดนึงลูกค้านี่น่ารักเน้นตัวยาวนะคะเน้นตัวยาวทำราคาเลย Panda K111 นะคะ Panda K111 ค่ะถ้าเกิดใครชอบดอกที่เป็นแนวดอกวินเทจอ่ะมีอีกรุ่นหนึ่งแต่ไม่แน่ใจจะได้เปิดหรือเปล่านะลูกค้านะมีอีกรุ่นหนึ่งที่เป็น <coughs> แนวดอกวินเทจอ่ะลูกค้า 111B 111B นะลูกค้านะอุ้ยล่วง 111B นะลูกค้านะ ชอบดอกดอกก็ลองดู2ตัว2ตัวที่พลอยบอกเลย2ตัวที่พลอยบอกเลยนะลูกค้านะ 6,900 นะเดทรุ่นนี้ฉ่ำๆเลยลูกค้านะคะได้เดทแบบฉ่ำทุกตัวจ้ะนะคะใครที่เป็นสายทำราคาเดทพวกนี้อยู่แล้วนะลูกค้าชอบดอกดอกลูกค้ามาหาแฟชั่นใส่เที่ยวช่วงนี้หน้าร้อนเนี่ยอันนี้จริงๆสีพื้นก็มีนะสีพื้นที่ไม่ได้คัดขึ้นไม้ก็มีค่ะลูกค้าหรือถ้าจะคัดดอกๆแบบนี้เยอะๆก็รุ่นนี้เลย111หรือว่า 111B ก็ได้2รุ่นนะคะเดี๋ยวไปต่องานคอตตอนชายให้ลูกค้าคอตตอนชาย Panda M11 นะคะ คอตตอนชายแพนด้า M11 นะคะ ลูกค้าค่ะแพนด้า M11 นะ เดี๋ยวไปต่อให้วันนี้มีใครอยากดูงานสเวตเตอร์ของแพนด้าด้วยไหม 45 โลสเวตเตอร์ของแพนด้าก็เหลือไม่เยอะแล้วลูกค้า นะคะ สวยจังเลยอ่ะ สีแบบโทนเนี้ย เออ น่ารัก นะ สไตล์นี้เลย คาเฟ่เกาหลีนิดนึงนะคะมีความเกาหลีอยู่นะลูกค้านะ ใครจะเอาลูกที่โชว์ยังว่างนะคะ ไม่ต้องลุ้นคุณแม่ได้งานตามที่โชว์ทุกตัวเลย ได้งานตามที่โชว์ทุกตัวเลย พิมพ์จอจาน01ได้เลยค่ะ 6,900 บาทนะคะ สวยนะลูกค้า ไลฟ์สดก็ได้ตัวเนี้ย ไลฟ์สดออกได้เลย129 100กว่า ลองคำนวณต้นทุนเดี๋ยวพลอยนับจำนวนแล้วเดี๋ยวคอมเมนต์ไว้ให้อีกทีหนึ่งนะลูกค้านะ เพราะว่าอันนี้พลอยกะให้แค่ประมาณ120ประมาณนี้120 105ไปเหมือนประมาณนี้แค่นี้ น่ารักสีดำ สีขาวดำจริงๆก็ match ได้นะลูกค้า <coughs> เป็นสไตล์แบบ ลักชูลักชูไปเลยใส่อะไรแบบใส่สร้อยใส่กระเป๋าสีทองเงี้ยเออน่ารัก111นะคะ ลูกค้าค่ะ111นะ รุ่นนี้ 6,900 บาท ฝากไว้ด้วยเดรสชีฟองแฟชั่นอ่ะไปต่อ M